ครับเดี๋ยวเราไปเข้าดูต้นไม้ในโรงเรือนกันนะครับ วันนี้เราก็จะมา เอาแคะหน่อเศรษฐีพันล้านหน้าเทพ โอเค อ่ะไปครับ อ่ะคุณเดินไปลูก อ่ะเข้ามาเข้ามา เข้าไป อ่ะเป็นต้นตรงนี้กันครับมาตรงนี้ก่อนยืนนี่ก่อนครับ แล้วหลบตรงนี้ ตู้ จะเป็นบอลด่าง นี่ครับนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเศรษฐีพันล้านจะมีหนึ่งสองสามต้น จะเป็นหน้าเทพนะครับ ผมให้ชื่อว่าเทพเจ้ากวนอู เพราะว่าเขาหน้าแดง คือใบจะแดงแตกต่างกับเศรษฐีพันล้านทั่วไป โอเค ต่อไป โอเคเดี๋ยวเราไปแยกหน่อกันครับ ไปครับไปแยกหน่อกัน ก็นี่เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผมให้ชื่อว่า หน้าเทพเจ้ากวนอูเพราะเขาเป็นหน้าแปลกหน้าแดงขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองแยกหน่อกันนะครับดูนะครับว่าจะได้กี่หน่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่หน่อ แต่ที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวเราแค่ครับโอเคครับ อันนี้เราก็จะใส่ ใส่ตัวนี้ตะข่ายนะครับกันดินเขาออกเพราะกระถาง ไซส์นี้มันจะรูมันจะกว้างรูมันจะใหญ่ เพราะว่าของเราเป็นใบก้ามปูบดละเอียด ทำให้มันเล็กโอเค ก็ใส่รองไว้อย่างนี้ เราก็ฉีดล้างดินที่ออกที่อยู่กับรากมันนะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆในการแยกแคะหน่อออกมา ตอนนี้หน่อนะครับก็จะเรามานับหน่อนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสามหน่อโอเค เดี๋ยวจะแยกออกมา มาโอเคครับครับมาแคะนะครับ ก็คลิกหน่อยเดียวนะครับ มันก็จะดังแก๊ก มันก็จะหลุดออกมาแล้วครับ จากตัว แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ระมัดระวังให้รากเขา มีเยอะที่สุด นี่ครับ มาแล้ว ลูกหน่อ ก็จะมีเขี้ยวอยู่ด้วย แล้วก็แคะเขี้ยวเขาติดมันเลยนะครับ โอเค นี่เราก็มาทาน้ำปูนแดงกันหน่อยนะครับ ทาที่แผลของแม่อ่า การทาปูนแดงในแผลนะครับ ก็ช่วยกันป้องกันเชื้อรา ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการ แผลที่มันสดได้ โอเค
อ่ะโอเค
ครับ
ก็ปุ๋ยกับสารกจีก็ใส่พอประมาณนะครับ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ก็ใส่ช่วยไปก่อน สารกจีก็ช่วยป้องกันแมลงป้องกัน มดอะไรต่างๆนะครับ ที่จะมาทำร้ายต้นอ่อนเราได้ ปุ๋ยผมก็ใส่เพื่อจะให้เขา โตนิดหนึ่ง พอโตแล้วเราก็ไม่ต้องใส่แล้วครับ รากยาวๆรากแน่นๆเลยนะครับ พร้อมเติบโต ไม้แยกหน่อของเรานะครับ ก็จะ เน้นราก รากเยอะ เน้นให้รากเยอะ เขาจะเติบโตหาอาหารได้ดี ฝุ่นซึบเลย
หายไปแล้ว
พี่น็อตไม่ใส่รองเท้าลูก ไปนั่งรอแม่แป๊บหนึ่งไป
ไปนั่งรอไปไปไปขึ้นรถไป
หายไป
อ่ะไปเข้าที่เดี๋ยวแม่ไปกดให้ครับอ่ะแม่เสร็จแล้วอ่ะตัวทำเลย
อันนี้ถึงจะเล็กนะครับ แต่ว่ารากนี่เยอะมากนะครับ หัวก็มี เขี้ยวก็มีพร้อมนะครับ พร้อมจะเติบโต สองสามเดือนถ้าเลี้ยงต่อนี่น่าจะออกหน่อแน่นอน เพราะว่าเขี้ยวก็พร้อมเลย เขี้ยวเล็กนี่นะครับ เขี้ยวพร้อม เดี๋ยวเอาต้นแม่เขาเข้าตู้อบเพื่อที่จะให้ ฟื้นตัวก่อนนะครับ การผ่าหน่อการแยกหน่อหรือการ ย้ายกระถางควรทำในตอน กลางคืน หรือไม่ก็รุ่งเช้านะครับ เพราะถ้ากลางวันนี้ มีสลบแน่นอน เศรษฐีพันล้านครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการผ่าแยกหน่อเศรษฐีพันล้าน ฉบับเทพเจ้ากวนอู นี่เป็นชื่อที่ผมตั้งเอง โอเค ก็หน้าแดงๆนี้ สวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเข้า ตู้อบให้ต้นแม่เขาฟื้นตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าพอแยกตอนกลางวันมันก็จะสลบอย่างนี้ครับ การแยกหน่อที่ดีคุณแยกตอนช่วงหัวค่ำช่วงค่ำหรือไม่ก็ตอนเช้ามืด ที่ยังไม่มีแดดออกเขาก็จะไม่มีการสลบเลย แต่ว่าต้นหน่อนี่แข็งแรงมากครับ ดูครับ ไม่มีใบสลบเลยนะครับ แข็งแรงจริง ดูนี่ ได้มาสามต้น โอเค ครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube บอนสีข้างบ้านแค่ท่านข้างเดินนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆ เป็นการเรียกว่าสอนเรียกว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงบอนสีแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา บอกเรื่อง สูตรดิน สูตรอะไรต่างๆ ที่ทำให้หน่อออกมาเยอะมาก สูตรดินเอ่ยสูตรการรดน้ำเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ภายในคลิปหน้าครับ โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ